เอาละครับท่านผู้ชมแม่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันในเกมนี้อีกแล้วนะครับบอกเลยว่าคิดถึงมากๆเอาเป็นว่าเริ่มต้นนะครับคลิปแรกของเราเนี่ยก็เป็นการรีวิวอาชีพทั้งเก้าอาชีพก่อนเลยก็แล้วกันโดยเพื่อนๆหลายคนนะครับน่าจะมีปัญหาคล้ายๆกันแทบทั้งหมดเลยนะครับก็คือเกมเปิดใหม่แบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเล่นอาชีพไหนดีตัวไหนมันโหดสุดไม่อยากจะเสียเวลาเล่นไปแล้วแล้วต้องกลับมาเล่นตัวใหม่อีกเลือกอาชีพใหม่อีกโอ้โหแบบนี้เสียเวลาแย่เลยและสำหรับคำถามที่หลายๆคนถามเข้ามานะบอกพี่อาชีพไหนโหดสุดขอตัวเดียวเลยได้ไหมซึ่งบอกเลยนะครับว่าสำหรับเกม Cabal Mobile เนี่ยตัวที่โหดสุดหรือว่าอาชีพที่โหดสุดในเกมเนี่ยจริงๆแล้วมันมีนะแต่ต้องแยกก่อนนะครับว่าโหดในเรื่องไหนบางตัวเนี่ยอาจจะโหดในเรื่องการลงดันแบบโซโล่นะครับบางตัวอาจจะโหดในเรื่องการลงดันแบบเป็นปาร์ตี้หรือบางตัวเนี่ยอาจจะเก่งเรื่องการลง war การ พี วี พี นะฮะหรือบางตัวเนี่ยอาจจะเก่งเรื่องการเคลียร์มอนแบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยก็มีเหมือนกันนะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องเลือกแล้วนั่นแหละว่าชอบอาชีพไหนอยากจะเล่นอาชีพไหนนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้จะรีวิวให้ดูทั้งหมดเลยแต่บอกไว้ก่อนนะว่าทุกอาชีพที่ผมจะรีวิวเนี่ยจะเป็นการรีวิวแบบภาพรวมเท่านั้นนะครับ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มจากอาชีพแรกก่อนเลยก็คือเจ้า Warrior ดาบใหญ่ของเรานั่นเองนี่โอ้โหอย่างเท่โดยตัวละครตัวนี้นะครับข้อดีของมันเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเลือดที่เยอะนะครับพลังป้องกันก็เยอะพลังโจมตีก็แรงหรือแม้แต่ skill โจมตีส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด ซี ซี ด้วยนะครับก็คือติดล้มติด stun อะไรพวกนี้เนี่ยแหละรวมไปถึงเขายังมี debuff ใส่ศัตรูด้วยแล้วก็ยังมี buff เพิ่ม damage ให้กับตัวเองแบบอภิมหาแรงอีกด้วยนะครับและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของ Battle Mode สอง แล้วก็ Battle Mode สาม เนี่ยเป็น skill ที่ตีโดน monster แบบเป็นกลุ่มทั้งหมดเลยด้วยฉะนั้นแล้วเรื่องการเคลียร์มอนในปริมาณเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลงดันแจเขียวลงดัน ดี วาย หรือว่าจะเป็นการฟาร์ม monster กลุ่มใหญ่ๆเนี่ยบอกเลยว่าอาชีพนี้ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะเพราะว่าถึกด้วยตีแรงด้วยแล้วก็ตีเป็นกลุ่มอีกด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดลงดันเป็นปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็ยังสามารถสาบใส่บอสได้ด้วยเรียกได้ว่าเกือบจะครบเครื่องเลยทีเดียวนะผู้ชมส่วนข้อเสียของเขานะครับก็คือเรื่อง skill เอาชีวิตรอดเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้แทบจะไม่ค่อยมีเลยนะโดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเวลาเราลง dungeon นะครับพวกดันโหดๆหรือว่าต้องไปตีบอส map โหดๆหรือเวลาลง war สู้กับคนเนี่ยตัวละครแทบทุกอาชีพในเกมเนี่ยเขาก็จะมี skill เอาตัวรอดไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะมี buff อมตะบางคนอาจจะมีหลบหลีกแบบตีไม่เข้าเลยนะหรือบางตัวเนี่ยอาจจะมีแบบ teleport ได้ blink ได้หนีออกมานะครับก็เรียกได้ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยเขาก็จะมีวิธีเอาตัวรอดของเขานั่นแหละแต่สำหรับเจ้า Warrior ตัวนี้เนี่ยโอ้โหข้อเสียของเขาก็คือแทบไม่มีไอ้เจ้า skill เอาตัวรอดเลยนั่นเองนะผู้ชมและต่อมาตัวที่สองเรานะครับ Blader ดาบคู่สุดเทพของเรานี่เจ้าตัวนี้บอกเลยว่า ทุกเวอร์ชันเนี่ยมีคนเล่นอาชีพนี้เยอะที่สุดแล้วนะครับเพราะด้วยอาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่โซโล่ดันได้เร็วแล้วก็ดีที่สุดในเกมแล้วนะครับเพราะด้วยตัวของเขาเนี่ยมีพวก skill buff เพิ่ม damage ค่อนข้างดีเลยนะและที่สำคัญเนี่ย Battle Mode สองของเขายังเป็นการโจมตีแบบรัวด้วยนี่แปลงร่างเป็นกรงเล็บแบบแมวข่วนเลยนะรัวปั๊บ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 แบบนี้เลยและยิ่งถ้าใครมีเงินทุนซะหน่อยนะครับทำ crit rate ให้มันเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าอาชีพนี้เวลาข่วนและติด crit แทบทุกดอกเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรแรงแต่ต้องเตือนไว้นิดนึงนะว่าการเพิ่ม max crit rate ของเกมนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ใช้เงินเยอะมากๆและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของอาชีพนี้นะครับก็คือเรื่องของค่าการหลบหลีกนั่นเองรวมไปถึงเขายังมี buff เพิ่มหลบหลีกด้วยหลบชนิดที่ว่าแทบจะเป็นอมตะเลยท่านผู้ชมพอแม้แต่บอสโหดๆใน dungeon เนี่ยยังตีมิดแทบทุกดอกเลยนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวละครที่โหดขนาดนี้เนี่ยข้อเสียของเขาก็มีหลายข้อเหมือนกันนะข้อเสียแรกเลยนะครับก็คือค่าป้องกันแล้วก็เลือดที่น้อยแบบโคตรจะน้อยเลยท่านผู้ชมแต่ก็ต้องแลกมาด้วยค่าการหลบหลีกที่เยอะกว่าอาชีพอื่นเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทำให้อาชีพนี้สามารถโซโล่ดันคนเดียวได้แบบสบายๆเลยนะครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของ Battle Mode สามเนี่ยมันก็จะเป็นการตีแบบหมู่นั่นแหละแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่นอาชีพนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่นะครับนอกจากว่าจะเปิดเอาไว้เคลียร์มอนกลุ่มใหญ่ๆซึ่งแน่นอนนะครับว่าจุดเด่นหลักของเขาเนี่ยก็คือ Battle Mode สอง นั่นเองและไอ้เจ้า Battle Mode สอง นี่เองนะครับถึงแม้ว่ามันจะโหดสักขนาดไหนเนี่ยแต่ข้อเสียของมันก็คือการตีระยะประชิดและโดนเป้าหมายแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะเอาเป็นว่าสรุปนะครับก็คือเจ้าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่โซโล่ดันได้เร็วแล้วก็ดีที่สุดในเกมแล้วนะครับรวมไปถึงพวกการล่าบอส map ด้วยนะน่าจะไม่มีอาชีพไหนสู้อาชีพนี้ได้แล้วนะฮะทีนี้ต่อมาอาชีพที่สามนะครับ Wizard นี่โอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่เคลียร์มอนเป็นกลุ่มได้ดีแบบโคตรจะดีเพราะว่าเป็นตัว damage ที่แรงมากแล้วก็ damage แต่ละ skill ของเขาเนี่ยระเบิดมอนเป็นวงกว้างด้วยนะรวมไปถึงเนี่ยเขายังมี buff ปาร์ตี้ที่เป็น exclusive เฉพาะอาชีพเขาอาชีพเดียวนั่นก็คือเจ้า buff เกจอีกด้วยโดยเจ้า buff เกจที่ว่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้ตัวเราแล้วก็เพื่อนในปาร์ตี้ทุกคนเนี่ยครับสามารถที่จะแปลงร่าง Battle Mode ได้บ่อยยิ่งขึ้นเพราะว่าการแปลง Battle Mode ของเกมนี้เนี่ยมันต้องใช้เกจที่ได้จากการตี monster ด้วยนะแต่เมื่อไหร่ที่เราได้ buff ของอาชีพ Wizard ไปเนี่ยต่อให้เรายืนเฉยๆเจ้าเกจที่ว่าเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบรัวๆเลยนะผู้ชมฉะนั้นแล้วนะครับผู้เล่นเก่าๆหลายคนเนี่ยน่าจะรู้กันดีว่าถ้าลงดันแล้วมี Wizard ลงไปด้วยเนี่ยบอกเลยว่าการแปลงร่างเคลียร์มอนแบบรัวๆรัวๆเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ต่อไปนะครับส่วนข้อเสียของอาชีพนี้นะครับก็คือเรื่องของตัวบางนั่นแหละเลือดน้อยป้องกันน้อยแล้วก็หลบหลีกก็ไม่ค่อยมีด้วยฉะนั้นแล้วนะครับใครที่อยากจะเล่นอาชีพนี้เนี่ยก็ต้องเตรียมเงินทุนเอาไว้ทำตัวค่อนข้างเยอะเลยนะก็คือเราต้องทำไงก็ได้ให้ตัวของเรามันยืน dungeon หรือว่ายืนบอสไหวนั่นแหละอ๋อแล้วก็อีกอันนึงลืมบอกไปเลยก็คืออาชีพนี้มี skill blink ด้วยนะซึ่งตัวละครทั้งเก้าอาชีพของเกมนี้มีแค่ Wizard ตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถ blink ได้แล้วเวลาลง war หรือว่าไล่กดคนเนี่ยก็ไม่มีอาชีพไหนที่จะสามารถหนี Wizard ได้อีกแล้วนะครับและต่อมาอาชีพที่สี่นะครับ Frost Archer หรือก็คือนักธนูของเรานั่นเองซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพระของเกมอื่นเลยนะเพราะเขาเป็นตัวละครตัวเดียวในเกมที่สามารถฮิวให้กับเพื่อนได้แบบ รัวๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น heal เดี่ยว heal หมู่แบบปาร์ตี้มีหมดเลย รวมไปถึงเขายังมี buff เพิ่ม damage ให้ปาร์ตี้นะครับแล้วก็ยังมี buff อื่นๆอีกด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับว่า support เทพขนาดนี้เนี่ยเรื่อง damage ก็อาจจะน้อยสักหน่อย และสำหรับอาชีพต่อมานะครับ Frost Shield สายแท้งสุดแกร่งของเกมเลยนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะ ว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยสาย tank damage ทะลุหลอดมาก แต่เดี๋ยวก่อนนะผู้ชมใจเย็นๆนะครับสำหรับใครที่ได้ยินแบบนี้แล้วตัดสินใจอยากจะเล่น Frost Shield เลยเนี่ยก็ต้องคิดใหม่ด้วยนะครับพอที่บอกว่า damage ทะลุหลอดเนี่ยนั่นหมายความว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องปั้น max crit rate ให้กับไอ้เจ้าตัวเนี้ยแบบมหาศาลเลยด้วยนะ และอย่างที่บอกไปนะครับว่า max crit rate เกมเนี้ยเสียเงินทำแพงมากๆ ยิ่งใครอยากจะได้ max crit rate เกิน แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยก็ต้องเตรียมเงินเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับและสำหรับเหตุผลนะครับว่าทำไมอาชีพนี้เราถึงต้องดัน max crit rate เพื่อให้ damage มันทะลุหลอดเนี่ยนั่นก็เพราะว่า stat พื้นฐานนะครับรวมไปถึง buff ต่างๆ skill ต่างๆนะครับหรือแม้แต่ Battle Mode เองเนี่ยเขาจะบวกในส่วนของ crit damage แทบทุกอันเลย เรียกได้ว่าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยสำหรับอาชีพนี้แล้วมันจะได้ crit damage เยอะกว่าอาชีพอื่นมหาศาลเลยนั่นเองนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้เอาไว้นะครับก็คือเจ้า Frost Shield ตัวนี้เนี่ย damage พื้นฐานมันน้อยกว่าอาชีพอื่นอยู่แล้วนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เจ้าอาชีพนี้มันตีติด crit ขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่ามีลงไปนอนกองกับรากมะม่วงกันได้แบบง่ายๆเลยนะครับก็คือ crit damage มันโคตรแรงนั่นแหละ ทีนี้ในส่วนของคนที่อยากจะเล่นนะครับแต่ว่าอาจจะงบไม่ถึงนะครับอาจจะไปเพิ่ม max crit rate ไม่ได้ damage ก็เลยไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่เนี่ยในส่วนของ stat เดิมๆเลยอาชีพนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ถึกสุดในเกมแล้วนะ และมิหนำซ้ำเนี่ยเขายังมี skill support เพิ่มป้องกัน buff มิดให้กับเพื่อนในทีมได้ด้วย รวมไปถึงเขายังสามารถดึงบอสได้หันมาตีตัวเองแค่คนเดียวเนี่ยได้อีกด้วยนะครับและต่อมาอาชีพที่หกนะครับ Frost Blader ไม่โอ้โหตัวนี้นักดาบเวทมนต์บอกเลยว่าคนเล่นเยอะเหมือนกัน เพราะว่าจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายังไงเดียวเป็นตัวป่วนดีกว่า บอกเลยว่าทั้ง buff แล้วก็ debuff เนี่ยเยอะมากๆ การจะเคลียร์ดันหรือว่าบอสดันเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับทั้ง buff ปาร์ตี้ด้วยทั้งสาบบอสแบบกระจุยกระจายท่านผู้ชม รวมไปถึงเวลาลง war เองเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็มีบทบาทสำคัญในการลง war ค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill จับขานะครับเพื่อไม่ให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนไหวหรือว่าวิ่งหนีไปได้ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ป่วนมากๆ ซึ่งเวลาศัตรูโดนแบบนี้แล้วเนี่ยเพื่อนในทีมของเราก็จะวิ่งเข้าไปลงแขกจนยับเลยนั่นเองท่านผู้ชม และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีสาบลด mana ด้วยลดนู่นลดนี่สารพัดเลย เรียกได้ว่าโดนอีตัวนี้เข้าไปตัวเดียวเนี่ยตี้ฝั่งนู้นถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่อง damage เนี่ยผมให้เอ่อกลางๆค่อนข้างไปทางเยอะนะ แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่า Wizard หรือว่า Blader นะครับหรือว่าอาชีพพวกสาย damage โดยตรงเนี่ยไอตัวนี้อาจจะสู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่อย่างที่บอกนะครับเรื่อง debuff เรื่อง buff เรื่องการป่วนเนี่ยไม่มีตัวไหนสู้อาชีพนี้ได้อีกแล้วนะครับและที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมบอกเลยว่าช่วง late game พวกทำของหนักๆหรือว่าสุลต่านเนี่ยเขาก็มาลงอาชีพนี้กันเยอะด้วยนะ และสำหรับตัวต่อมานะครับลูกรักผมเลยตัวนี้ จี แอล หรือว่า Gladiator นั่นเอง โดยเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับมันจะมีความถึกแล้วก็เลือดเยอะเหมือน Warrior เลยเพราะว่าใส่เกราะหนักเหมือนกันด้วย รวมไปถึงเรื่องของ damage เองเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะ และที่สำคัญเนี่ยทั้ง Bat สองแล้วก็ Bat สามของเขาก็ยังสามารถตีมอนแบบเป็นกลุ่มได้ด้วยนะผู้ชม ซึ่งอันนี้ถือว่าดีมาก โดยเฉพาะช่วงต้นเกมเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับและที่สำคัญนะผู้ชมสำหรับใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าสายงบน้อยเนี่ยผมแนะนำอาชีพนี้นะเพราะเป็นอาชีพที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะ หรือว่าทำของเยอะก็สามารถโซโล่ดันได้แบบสบายๆแล้วนะครับเพราะอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขามี damage ที่เยอะด้วย มีพลังป้องกันต่างๆที่เยอะและที่สำคัญเนี่ยเขายังมี buff อมตะด้วย หรือที่เรียกกันว่า buff สิบแปด นั่นเอง และนอกจาก buff สิบแปด เนี่ยเขาก็ยังมี buff ป้องกัน buff ช่วยเหลืออื่นๆอีกหลายตัวเลยด้วยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยตัวนี้ยังสามารถ heal ตัวเองได้ด้วยนะ แต่อาจจะ heal ได้ไม่เยอะเหมือนนักธนูนะครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องเกือบลืมไปเลย ก็คือเจ้า จี แอล เนี่ยมันสามารถโยนโล่ป้องกันให้ตัวละครตัวอื่นในปาร์ตี้ของเราได้ด้วย แต่ไม่ใช่เป็นการโยนทั้งปาร์ตี้นะ เราสามารถเลือกโยนได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คืออยากจะช่วยเพื่อนคนไหนเราสามารถโยนโล่ไปได้เลย ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวละครตัวนี้เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วอันนี้ผมเตือนไว้หน่อยก็แล้วกัน ก็คือในช่วง late game เวลาเราทำของสุดแล้วเนี่ย ตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าไม่ได้หวือหวาเหมือนอาชีพอื่นอย่าง Blader Wizard หรือว่า Forge Gun อะไรเงี้ย เจ้าตัวนี้อาจจะสู้ไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วแหละ อาจจะยอมลำบากช่วงต้นเกมกลางเกมซะหน่อยนะครับ ไปเล่นอาชีพที่มันต้องทำของเยอะๆเลย แล้วก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเล่นตัวใหม่ หรือว่าจะเล่นตัวนี้เนี่ยแหละ เล่นตัวที่มันเล่นง่ายๆช่วงต้นเกมกลางเกมไปก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวพอช่วง late game เนี่ยมันอาจจะมีใบเปลี่ยนอาชีพมานะครับ เหมือนกับเวอร์ชั่นเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนอาชีพได้นะ แล้วเราค่อยเปลี่ยนอาชีพเป็นตัวอื่นเนี่ยอันนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ทีนี้โดยสรุปนะครับก็คืออาชีพนี้สามารถโซโล่ดันได้คนเดียวเลยนะ แบบสบายๆเลยนะครับตีบอส map ก็ได้เรื่องฟาร์มก็ดีทำ quest เก็บเวลเนี่ยอะไรมันดีไปซะหมดเลยตัวเนี้ยแต่ช่วง late game เนี่ยอาจจะด้อยไปสักนิดนึง หลายๆคนก็เลยเลือกที่จะไม่ได้เล่นอาชีพนี้ต่อนั่นเองนะครับและต่อมาอาชีพที่แปดนะครับ Forge Gunner นี่โอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้ยังไงผมก็ต้องเล่นแน่ๆ โดยต้องบอกงี้นะครับว่าเจ้าตัว Forge Gun เนี่ยมันเป็นตัวสายเวทระยะไกลนะ และที่สำคัญเนี่ย damage ก็ถือว่าแรงด้วย แต่อาจจะแรงสู้ Wizard ไม่ได้นะครับแต่ก็แรงกว่าอาชีพอื่นที่เป็นสายเวทระยะไกลเนี่ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ก็คือเป็นรองแค่ Wizard นั่นแหละ ส่วนเรื่อง skill เอาตัวรอดเนี่ยบอกเลยว่า Wizard สู้ตัวนี้ไม่ได้แน่ๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับเพราะอย่างแค่เรื่อง stat พื้นฐานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลังป้องกันหรือว่าเลือดเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยมันเยอะกว่า Wizard แน่ๆอยู่แล้ว รวมไปถึง buff หรือว่า skill ช่วยเหลือตัวเองต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อ buff อมตะนะ อันเนี้ยจะมี buff อมตะเหมือน จี แอล เลยนะครับแล้วก็ยังมี buff ป้องกันตัวอื่นอีกโอ้โหบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ buff ช่วยเหลือตัวเองเยอะมากแถม damage เนี่ยก็ดีด้วย และที่ถูกใจที่สุดเลยเนี่ยก็คือตอนแปลง Battle Mode สามเนี่ยครับนี่โอ้โหยังกับไอรอนแมนเป็นตัวละครตัวเดียวนะที่แปลง Battle Mode สาม แล้วก็บินได้แบบยาวๆเลยบินไกลด้วยยิงแรงด้วยและที่สำคัญเนี่ยบินเร็วอีกต่างหากโดยใครที่เป็นสายโซโล่ดันเล็กๆนะครับก็คือดันที่มันเคลียร์เร็วๆจบเร็วๆเพื่อไปเอากล่องบอสอย่างเดียวเนี่ยผมแนะนำว่าตัวนี้น่าจะเคลียร์ดันจบดันเร็วที่สุดในบรรดาเก้าอาชีพแล้วนะครับและตัวที่เก้าของเรานะครับ Dark Mage นี่โอ้โหอันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะสนใจตัวนี้กันเนี่ยแหละโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีส่วนผสมของหลายๆอาชีพนะครับรวมกันอยู่ในตัวนี้เนี่ยแหละถ้าจะให้พูดโดยสรุปเนี่ยก็คือเป็นตัวละครสายเวทที่โจมตีระยะใกล้ถึงระยะกลางนะและที่สำคัญเนี่ยเขายังตีเร็วเหมือน Blader เลยด้วยซึ่งตอนแปลง Bat สองเนี่ยจะเป็น damage เดี่ยวนะครับแล้วก็ตีรัวปับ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 แต่พอแปลง Bat สามเนี่ยก็จะเป็น damage กลุ่มนะครับซึ่งอันนี้ไม่ต่างจาก Blader เท่าไหร่เลยและที่สำคัญเนี่ยบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ skill แต่ละอันของเขานี่สวยงามอลังการมากๆนะผู้ชมโดยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับก็คือเจ้าตัวละครตัวนี้มันยังสามารถสาบศัตรูสาบบอสสาบผู้เล่นได้เหมือน Frost Blade เลยอีกด้วยเอาเป็นว่าสรุปเลยนะครับก็คือเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดของเกม Cabal เลยซึ่งเป็นตัวละครสายเวทตีระยะใกล้ตีแรงด้วยสามารถสาบศัตรูได้ด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเล่นได้ยาวๆยัน late game เหมือนกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเป็นไงกันบ้างกับข้อมูลตัวละครทั้งเก้าอาชีพนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าแต่ละอาชีพมันก็มีจุดเด่นของมันเองนั่นแหละฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องตัดสินใจแล้วนะครับว่าชอบแบบไหนต้องการเล่นเกมในลักษณะไหนก็เลือกอาชีพที่มันเก่งด้านนั้นๆเนี่ยไปเล่นได้เลยนะครับและผมแจ้งไว้ก่อนนะว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยมันมีไอเทมที่สามารถเปลี่ยนอาชีพได้นะครับสมมุติว่าเราเล่นอาชีพ Warrior ไปแบบไกลๆแล้วและเราไม่อยากจะมาสร้างตัวใหม่เล่นใหม่เก็บเวลใหม่เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพจาก Warrior เป็นอาชีพไหนก็ได้ในเก้าอาชีพเลยอีกด้วยนะครับแต่ว่าพวกชุดอาวุธหรือว่าไอเทมบางอย่างเนี่ยเราก็อาจจะต้องซื้อใหม่เปลี่ยนใหม่ด้วยเหมือนกันนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าไอเทมเปลี่ยนอาชีพเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟใหม่จะเอาเข้าเลยหรือเปล่าหรือว่ารอเอาเข้าช่วง patch หลังๆนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนั่นแหละและสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม